โอ้ยเค็มเค็มจังเลย เปิดกาชาทีไรก็เกลือทุกที มาล้างความเค็มกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ เติมถูกเติมไวแบบ high speed ต้องเจ๊น้ำเท่านั้นนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผม thorpido นะครับ หลังอัพ patch มาเนี่ยก็มี 3 เรื่องนะครับที่จะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าเฮ้ยมัน bug หรือว่า GM เขาตั้งใจหรือเปล่าที่จะแจกของรางวัลผู้เล่นแต่แบบเงียบๆนะครับเฮ้ยหรือว่าลืมเอาโค้ดออกไปหรือเปล่า อย่างแรกก็คือที่ map Looty Field นะครับถ้าใครจำกิจกรรมเก็บหิมะได้เนี่ยมันจะมีกองหิมะแบบนี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆสามารถมาเก็บได้นะครับ เห็นไหมฮะ1นะฮะ แล้วก็2นะครับ แล้วก็3นะครับ แล้วก็4ครับ ชืบเนี่ยเป็นไงฮะ ก็เก็บได้4อันนะครับแล้วนี่ตัวอะไรมาเกิดตรงนี้พอดีวะเนี่ย <laughs> อ่ะก็อันนี้ก็คือ เรื่องที่1นะครับก็คือมีกองหิมะนั่นเองนะครับ แล้วก็มี snowman แบบนี้ด้วยแต่ว่าอาจจะต้องวิ่งหากันสักนิดหนึ่งนะครับมันก็ค่อนข้างหายากอยู่นะผมลอง หาดูนะครับวันนี้ก็แอบยากอยู่เหมือนกันอันนี้จะเก็บได้2รอบต่อวันนะครับชืบ ปึ้งนี่ก็เก็บได้แค่2รอบเท่านั้นนะครับ เอาละครับต่อมานะครับข้อที่2ก็อันนี้สำหรับคนที่มี VIP นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่ map VIP ส่วนตัวนะครับ แล้วก็เลือก map South East Payon อันนี้นะฮะเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะวาร์ปมาอยู่ตรงนี้นะครับเดินมาหน่อยเนี่ย มันจะมี bapho 3ตัวนะครับก็ให้เพื่อนๆตีเลยนะฮะ bapho 3ตัวนี้นะฮะ ตีไปเลยนะฮะ ชืบชืบชืบนะครับ เฮ้ยมันแอบเก่งเหมือนกันว่ะ เฮ้ยตีหนักว่ะ ตีหนักตีหนักอุ้ยตัวนี้ตีหนักตีนี้ตีหนักเลย เฮ้ยโอ้โหมีสองแสงด้วยนะฮะ มีเรียกเงาออกมาด้วยนะครับ นี่เห็นเขาบอกว่ามันเป็นกิจตรุษจีนของไต้หวันเนาะแต่ว่า เหมือนกับว่ามันดันมาอยู่ในแมปส่วนตัวอะไรประมาณนี้นะฮะ ทำไมผมตีเบาๆวะ นี่สิ จัดหนักเลย จัดหนักเลยลูกพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยตีแรงอะเนี่ย เห็นไหมแล้วมันจะได้กล่องนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีว่าได้กล่องอะไรบ้างนะครับ เฮ้ยแรงจังอะ เฮ้ยแรงว่ะ แรงนะเนี่ย โหอาจจะต้องหลบว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยมันเก่งว่ะ เฮ้ยมันเก่งเลยอะ ตีแรงอะตีแรง โอ้ โห วางป้อมวางป้อม โหแรงเลยมันตีแรงเลยอะ เฮ้ยเก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บนะฮะ เก็บกองเก็บกอง ชืบหนึ่ง ชืบ สอง ชืบเก็บได้กี่อัน เก็บได้2อัน โอ้ตายแล้วนะฮะ เห็นว่ามันยังไม่ตายนะเขาบอกว่า ให้ไปจุดที่2นะครับ โอ้ดอกเหลืองแม่ง นี่มันจะมาอยู่ตรงนี้ มันจะมาอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมนะฮะ ฆ่ามัน โอ้แต่มัน skill มันแรงว่ะ เฮ้ย skill มันแรงมากเลยเนี่ย ปุ๊บเห็นไหมได้กล่องหนึ่งละ โอ้ skill แรงจัดเลยนะครับ เห็นเขาบอกว่ามันจะวิ่งรู้สึกจะ2ทีนะ ชึบ อันนี้คือจุดที่2นะครับ เฮ้ยหลบ โหนี่มันแอบเก่งเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะ ไม่เป็นไรถ้าโซฮียังอยู่ สู้ได้แน่นอนนะฮะ โซฮียังอยู่ก็พร้อมแลกเลยนะครับ no fun here แล้วมันก็วิ่งชึบ ใช่ไหมมันก็วิ่งใช่ไหม ไม่วิ่งเหรอ ไม่วิ่งก็ตายซะ เมเทโอโชโชชึบมันวิ่งหนีแล้วเก็บกองครับ ชึบเก็บได้ไหม อันนี้ได้โหได้เพชรด้วยนะฮะ ปึ๊บ กล่องเก็บได้2ทีใช่ไหม แล้วก็อีกจุดหนึ่งจุดที่3คือขวาบนตรงนี้นะครับ ไปดูขวาบนสิ ชืบ นี่ครับ มันอยู่นี่ครับฆ่ามันนะครับ ชัวชัวไอเพฟูเนี่ยเก่งนะฮะ เดี๋ยวผมลองฆ่าอีก2ตัวได้ไหม ตัว Trouble ตัว Trouble น่าจะฆ่าง่ายกว่า แล้วก็มีตัว Naughty นะครับ ฆ่าตัว Naughty ด้วย เฮ้ยแต่ตอนนี้เดินไม่ออก เฮ้ยเดินไม่ออก มันเก่งอะเนี่ย ทำเป็นเล่นนะฮะ ปึ๊บตัวนอตตี้ตายแล้ว เหลือแต่ตัว เพฟู มาดิ โอฮีผมโหดนะครับ เรียบร้อยแล้วก็จะได้กล่องม่วงมานะครับ โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ จะได้ทั้งหมดเนาะ มีอันนี้นะครับ Bapho Surprise Box อันนี้3เหรอ อันนี้2เหรอ อันนี้1เหรอเดี๋ยวผมลองเอาเข้าใหม่มาดูนะฮะว่ามันจะได้กล่องเพิ่มหรือเปล่านะครับ อ่ะก็เข้าไปใหม่นะครับชึบ อ่ะเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเกิดอยู่เหมือนเดิมเลยนะฮะ อ่ะลุยนะครับ เอาตัวข้างง่ายๆก่อนแล้วกันนะ อันนี้ไม่ได้รางวัลละ Trouble Maker ได้รางวัลไหม อ๋อเนี่ย Trouble ได้อีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็ เพฟูนะฮะ จูจูจู นี่หลบก่อนโหมันแรง ถ้าโซฮีไม่ตายแล้วก็ยังไงเราสู้ได้แน่นอนนะครับผม มันเรียกร่างเงามาด้วยว่ะ อ๋อมันให้เราเต้นแล้วเราขยับเลยไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยท่านี้คุ้นๆไหมไอกิจกรรมที่มันแบบ ให้แปลงร่างเป็นบอสอ่ะ เฮ้ยโซฮี มาเล่นโซฮีตายเลยว่ะ อันนี้คือเรากำลังจะหาว่า มันได้กี่รอบนะฮะ เมื่อกี้ผ่านไปรอบนึงแล้วนะครับ จะเช็คว่า limit กล่องมันได้อะไรบ้างนะครับ ชุดแรกรู้สึกจะถึงประมาณ 70% มั้งแล้วมันถึงจะวิ่งนะฮะ อุ้ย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  อุ้ย แม่งแรงว่ะ แรงแรง เลย ดีนะเลือดไม่หลี ชึบ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มันเรียกไอ้นั่นเต้นมาอีกแล้ว อันนี้อย่างแสบแล้วมันก็จะปั่นโชว์ แสดงว่าวิ่งตอน 60% ป่ะ อันนี้50ละ56พ่นแรงอะเนี่ย ปึ๊บ 50% แล้ว โหเปลืองดอกเหลืองว่ะ คุ้มป่าวะเนี่ย no fun here แล้วอะวิ่งละ 46% แล้วก็วิ่งหนีปึ๊บ จะวิ่งหรือยังเห็นเหมือนจะวิ่งแต่ก็ไม่วิ่งนะ เจ้าเล่ห์จริงๆนะ โชะโชะโชะ ปึ๊บอ่ะวิ่งละ ไม่ได้แล้วอันนี้คือ เกิน limit ไปแล้วนะครับพวกกล่องอ่ะเดี๋ยวมาดูจุดที่2นะครับ เมื่อกี้ก็ไม่ได้กล่องอะไรนะ ก็แสดงว่ามันได้แค่กล่องเดียวอะ ชืบชืบ โดน naughty โดน trouble ต้องโซฮีว่ะ ไม่งั้นมันแรงมันแรง ท่านี้ก็ต้องหลบอะ แรงจัดเลย เอาจริงๆก็ ถ้ามีพีชก็ให้พีชชนแก้วมาก่อนนะ จะได้ง่ายขึ้นนะครับ 18% 13% มันไม่มี cap damage เลยอะ การลดของมันค่อนข้างแปลกๆว่ะ โนฟันเฮียมันใกล้ละ 10%สุดท้ายมันจะวิ่งไปขวาบนนะครับ หรือตายเลยวะ ปึ๊บอันนี้ก็ไม่ได้ละนะครับ ก็ limit ละอันนี้นะก็จะเก็บได้4รอบปะ ชืบ แล้วก็ไปจบที่ขวาบนนะครับ ดูพอมันตายรอบนี้เราจะได้กล่องไหม เพราะกล่องม่วงได้แค่มาอันเดียวเองเนาะ ไปลุย ปั่นยับยับ ส่วน Naughty กับ Troubleshooting อันนี้ได้แค่3กล่องเนาะ ต่อวันนะครับ ปึ๊บอันนี้ก็คือจบแล้วถูกไหม โอเคกันก็แสดงว่าได้แค่นี้นะครับ มาดูกันบ้างนะครับว่าของรางวัลได้อะไรบ้างนะก็เริ่มจากกล่อง เซอร์ไพรส์นี้ก่อนละกันนะครับปึ้ง โอริอีลูแล้วก็ประทัดโอ้โหโอ้โหประทัดเพียบเลยนะฮะ ประทัดเพียบเลยไหนดูซิประทัดอันไหนบวกอะไรบ้างแล้วก็ได้เพชรด้วยนะฮะ อันนี้เพิ่ม Max HP 5% 10 วิ ได้แค่10 วิ ทำ damage มากขึ้น 5% 10 วิ ถ้ากดใน PVP ได้นี่น่าจะดีนะฮะ ลด damage 5% 10 วิแล้วก็อันนี้คือ you can use this item ไหนๆก็ไม่รู้ event อะไรสักอย่างนะครับ Special Infix Other Player ประมาณว่าเหมือนเป็น debuff อะไรสักอย่างวะ ถ้าเหมือนคล้ายๆ RX มันแบบใช้ใส่ตัวบอสเหนียนอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ เหนียนบีดเนี่ยเหนียนบีดบีดก็คือสัตว์ป่าเลยนะที่ตัวเป็นตัวคล้ายๆสิงโตเชิดสิงโตเลยครับอันนี้น่าทำ damage ใส่ตัวนั้นได้นะแต่ว่า คือ กิจกรรมวันนี้มันยังไม่เข้า global นะครับ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะฮะ อ๋อจำนวนประทัดก็คือสุ่มนะ จำนวนประทัดก็คือสุ่มนะครับชุบ แต่เพชรนี่ได้อย่างน้อยๆนั่น1อันแล้วแน่นอนนะครับแล้วก็ได้นี่ ปุ๊บสุ่มด้วยนะครับสุ่มขนนกนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะครับ Performance Rare Pack นะฮะได้อะไรบ้างดูครับ โอลิอีลูหินออฟแมวแล้วก็ประทัดเนาะโอ้แล้วก็ได้ basic card ด้วยนะครับอันนี้ รู้สึกจะต้องรวม10อันเนาะ ต่อไปนะฮะปุ๊บ โอ้อันนี้สุ่มจำนวนเช่นเดียวกันนะครับ ปึ๊บโชะอันนี้นะฮะ โอ้แจ่มนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับ จะได้อะไร โอ้โห ประทัดแล้วก็นี่ได้ ไปสุ่มกาชามาด้วยครับอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อที่2นะครับส่วนข้อที่3เนี่ย จริงๆมันจะเป็น map เมื่อกี้เหมือนกันนะครับเป็น map South East Payon นะครับ ต่อมานะครับข้อที่3นะครับก็ เวลาเที่ยงกับ6โมงนะครับคือถ้าใครจำได้เนาะกิจประมาณ3เดือนที่แล้วเนี่ย มันจะมีโพรงกระต่ายแบบนี้มาให้เราตีนะฮะแล้วเราก็สามารถที่จะได้กล่องแบบนี้นะนี่ New Moon Rabbit นะครับซึ่งอันนี้มันจะมีทั้ง บอสตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับถ้าเป็นไอ้บอสตัวเล็กเนี่ยอันนี้จะจำกัดรู้สึกจะ10กล่องต่อวันแล้วก็ถ้าเป็นบอสตัวใหญ่เนี่ยก็คือจะได้รู้สึกจะ3กล่องต่อวันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้ก็ เป็นหนึ่งข้อเหมือนกันที่เหมือน ไม่รู้ว่า bug หรือตั้งใจนะครับอ่ะก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับเพราะว่าเนี่ยมันก็ได้ของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นอันนี้นะก็มีโอกาสได้ Eden Coin นะครับแล้วก็ได้เป็นเหมือนของหวานเนาะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแล้วพวกนี้จริงๆมันกิจกรรมมันสามารถเอาไปรวมแล้วก็เอาเป็นแบบซาลาเปาอะไรอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ไปเปิดแลกของอะไรต่างๆได้นะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปดูกันเฮ้ยแต่อันนี้เนี่ยผมไม่ได้วาร์ปไป map ข้างนอกนะแสดงว่า map ที่ไม่ใช่ VIP ก็มีเหมือนกันนะแต่อันนี้อาจจะต้องแย่งตีนะครับ อาจจะต้องแย่งตีกันนิดนึงนะเพราะว่า มันตายแล้วมันตายเลยนะอันนี้นะ ผมลองตีดูดิ ข้างนอกก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าเนี่ยเห็นปะ มันจะตีแล้วมันจะหายไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวก VIP นะพอเข้าไปปุ๊บออกเข้าใหม่อะไรเงี้ยมันก็เกิดใหม่นะครับอันนี้ก็ แอบ นะ สงสัยเหมือนกัน เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ